ชื่อจันดาสายสมรนะคะ ชื่อเล่นก็คือพี่เล็กค่ะ ที่สาเหตุที่ชื่อร้านจันเนี่ย เนื่องจากมีน้องอีกคนหนึ่งชื่อก็ขึ้นต้นด้วยจันเหมือนกันค่ะ คือคุณจันนภา ส่วนตัวพี่เองก็ชื่อจันดา ก็เลยให้ร้านชื่อว่าจัน แล้วก็สาเหตุที่ทำเป็นรูปเรือเนี่ย นึกไปถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กๆในอดีต คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้เรือเป็นพาหนะในการทำมาหากิน คุณแม่ก็ช่วยเตี่ยนะคะ ต้องเรียกว่าเตี่ยขับเรือ ผลัดกันทานข้าว แล้วก็พอมีน้องอะค่ะ บางทีแม่ก็ต้องให้นมน้อง โดยเฉพาะคุณจันเนี่ยค่ะ ให้นมไปขับเรือไป เราก็เลยรู้สึกว่ามีความรักและก็ความผูกพันกับเรือ แล้วเรือเนี่ยเป็นพาหนะที่ทำให้เราทำมาค้าขายอะค่ะ เราตั้งใจที่อยากจะทำขึ้นมาเป็นคาเฟ่ที่ลูกค้าท่านใดได้มานั่งแล้วอ่ะจะได้ความสุขหรือรู้สึกสะดวกสบาย มีความใกล้กับธรรมชาติ โดยการที่เลือกไผ่เป็นวัสดุในการทำร้านนี้ขึ้นมาค่ะ
แนวคิดในการออกแบบก็คือนำความต้องการของลูกค้าคืออยากสร้างคาเฟ่ที่เป็นรูปแบบของเรือเอี้ยมจุ๊นโบราณ ซึ่งเราก็พยายามเอาแนวคิดของเรือเอี้ยมจุ๊นผสมกับงานสถาปัตยกรรมไม้ไผ่ด้วยคุณสมบัติของไม้ไผ่ในการดัดโค้งทำให้มันเข้ากับการทำโครงสร้างของรูปแบบเรือโบราณ ด้วยรูปแบบของเรือเอี้ยมจุ๊นโบราณเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมไม้เชิงช่างชั้นสูง มันทำให้ระยะเวลาหรือว่าตัวของคนสร้างรวมถึงวัสดุที่จะหาในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากทำให้รูปแบบของเรือที่เรามาใช้ทำคาเฟ่เป็นเรือที่มีการผสมระหว่างโครงสร้างเหล็ก และโครงสร้างไม้ไผ่เพื่อให้มันง่ายและยังคงความเป็นอัตลักษณ์ของเรือเดิม ถ้าเรามองว่าอาคารนี้เป็นในรูปแบบอาคารปกติเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอาคารที่ยาก แต่ถ้าเราเทียบกับเรือโบราณเดิมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ง่ายขึ้นมา แต่ว่ายังคงความเป็นอัตลักษณ์ของเรือเดิม ทั้งการใช้ไม้ไผ่ที่ดัดโค้งง่ายกว่าไม้จริง การใช้เหล็กที่เป็นโครงสร้างที่ไม่ต้องใช้ไม้เนื้อแข็งที่ราคาสูงในการออกแบบ มันก็ช่วยให้อาคารและรูปแบบอาคารยังมีความเป็นเรือที่ออกแบบได้ง่ายกว่ารูปแบบเรือโบราณปกติ จริงๆเป็นการทำงานร่วมกับ landscape ทำให้มีการจัดพื้นที่ feel เหมือนเรือที่อยู่บนน้ำแต่ว่าเราเปลี่ยนจากน้ำเป็นหญ้า แล้วก็เปลี่ยนบริบท context บางอย่าง เพื่อให้มันเข้ากับตัวของเรือไม้ไผ่เรา การวางอาคารก็คือตัวอาคารหันหน้าหาถนน เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ที่คนสามารถขับรถผ่าน แล้วก็เห็นตัวของพื้นที่ แล้วก็ทัศนียภาพของตัวอาคารได้เต็มที่ คิดว่าน่าจะเป็นความยากด้านตัวโครงสร้างเพื่อให้มันรองรับกับกระจก ถ้าเป็นเรือปกติ ความสูงของระหว่างดาดฟ้าเรือกับตัวที่เป็นส่วนของการใช้งาน มันจะไม่ได้มีความสูงขนาดนี้ เนื่องจากการใช้งานบนพื้นน้ำมันมีการโยกและก็สั่นคลอนของกระแสน้ำแต่พอเป็นเรือบนบกเราก็จะไม่ต้องใส่ใจด้านการรับแรงอย่างนั้น ทำให้เราออกแบบให้ตัวของโครงสร้างหรือกระจกเนี่ยมันมีความสูง เพื่อที่จะให้ได้มุมทัศนียภาพหรือ perspective ได้ดีที่สุด คนที่เข้ามาทั้งสามารถถ่ายรูปแล้วก็เป็นจุดเด่นของพื้นที่ได้
หลักๆเลยอะค่ะความยากของอาคารตัวนี้ก็คือการใช้องค์ประกอบของเรือมาผสมกับองค์ประกอบของตัวอาคารปกติ ซึ่งโครงสร้างของทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะมันแทบจะไม่เหมือนกันเลย อย่างของเรือก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเกี่ยวกับกรงเรือหรือว่ากระดูกเรือต่างๆ เราต้องมา adapt เอามาผสมกันให้มันเป็นอาคารที่สามารถใช้งานจริงได้ค่ะ จริงๆโครงสร้างของตัวนี้มันเป็นไม้มาก่อนค่ะ แต่ว่าพอมันมาโดนปรับฟังก์ชันให้มันเป็นคาเฟ่อะค่ะ เราต้องคำนึงถึง load ในการรับน้ำหนักของคนที่จะเข้ามา ซึ่งเรามองว่าความปลอดภัยในการใช้งานเป็นเรื่องสำคัญกว่า เราก็เลยปรับเปลี่ยนตัวโครงสร้างให้เป็นโครงสร้างหลักก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ ตัวไผ่เนี่ยมาเป็นองค์ประกอบในการตกแต่ง แล้วก็คลุมในการก่อสร้าง ตัวกาบเรือค่ะ ถ้าเราใช้เป็นไผ่ซีกมันจะทำให้เส้นโค้งของตัวเรือเสียก็คือจะทำให้เส้นโค้งไม่ smooth ดังนั้นเราเลือกที่จะใช้ไผ่ลำเพื่อที่จะดัดโค้งและมีความสวยงามมากกว่าตัวที่เป็นไผ่ซีกหรือว่าตัวที่เป็นไผ่ใหญ่ที่จะทำให้เราดัดโค้งยากค่ะ ตัวอาคารนะคะเราตั้งใจให้เป็นเรือที่มองแล้วเหมือนสร้างจากไผ่ 100% ดังนั้นส่วนประกอบข้างในทั้งหมดอะค่ะเราเลือกที่จะใช้ไผ่ทั้งหมดเลย เพื่อให้รู้สึกว่าเข้าไปแล้วอะค่ะเรือลำนี้สร้างจากไม้ไผ่ทั้งหมด ตัวโครงสร้างหลังคาเราอะค่ะโดยภาพรวมแล้วจะเป็นโครงสร้างที่ทำมาจากไผ่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวจันทัน ตัวแปร ตัวฝ้าที่เป็นไผ่สับฟาก ส่วนตัวอกไก่อะค่ะเราใช้เป็นเหล็กแล้วก็หุ้มด้วยไผ่ เนื่องจากว่าตัวอกไก่เป็นโครงสร้างที่แทบจะไม่มีเสารับเลย ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นโครงสร้างที่สามารถรองสแปนยาวๆได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวฝ้าที่เราเลือกใช้เป็นไผ่สับฟากค่ะ เพราะว่าทางทีมดีไซน์เนี่ยต้องการจะให้องค์ประกอบภายในทั้งหมดอะค่ะดูเหมือนเป็นงานไผ่ทั้งหมด ซึ่งจะมีความเป็นลักษณะของ warm tone ซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ความยากของตัวการก่อสร้างเลยก็คือการขึ้นกงเรือ กงเรือก็คือลักษณะโค้งของตัวกาบเรือที่เป็นตัวโค้งที่อยู่ทางด้านล่างอะค่ะ ซึ่งตัวนี้มีการดัดแล้วก็การแก้หลายรอบมาก เนื่องจากความ error ในการทำงาน ซึ่งตอนแรกสุดเนี่ยค่ะเราดัดโดยการใช้เชือก พอรอบที่2เราดัดด้วยการใช้ไผ่ พอครั้งที่3เราถึงจะเอาเหล็กมาดัดจริงๆ เพื่อมองความสวยงามและภาพรวมของตัวอาคารทั้งหมดค่ะ
คาเฟ่ก็จะมีเครื่องดื่มขนมต่างๆ แต่ขนมที่ทางพี่เล็กอยากจะเน้นก็คือเป็นขนมไทยๆ แล้วก็ขนมในแต่ละท้องถิ่นที่เราสามารถรับมาแล้วก็มาส่งต่อถึงผู้บริโภคค่ะ คิดว่าตัวเองพยายามจะทำน้ำให้อร่อย ไม่เน้นความหวานเนื่องจากว่าเราเน้นเรื่องสุขภาพ สมัยนี้นะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สิ่งที่เราคำนึงถึงในการทำอาหารให้ทุกๆท่านได้ทานเนี่ยก็คือคำนึงถึงเรื่องวัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกให้มากที่สุด
ในฐานะนักออกแบบนะคะ ก็อยากที่จะฝากวัสดุไผ่ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถทดแทนเหล็ก ทดแทนหิน ทดแทนปูน ให้ทุกคนเป็นทางเลือกในการก่อสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นอาคารสาธารณะ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างแล้วว่ามันสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เล็กมีความตั้งใจที่จะทำร้านนี้ขึ้นมา ตั้งใจส่งสิ่งดีๆ ส่งต่อให้ผู้บริโภค แล้วก็ร้านตั้งอยู่ที่เลขที่ 65 นะคะ ถนนสวนผัก ซอยสวนผัก 51 ค่ะ เขตทวีวัฒนา ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ พี่เล็กขอฝากร้านจันคาเฟ่แอนด์ไทยคุซีนไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ